สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cash Up นะครับผม เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรับ Airdrop AFON นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาแจกอยู่ที่ ห้า AFON นะครับ ห้า AFON นะครับ ก็จะเท่ากับ ห้า ยู เอส ดี นะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทไทยนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถมาทำภารกิจนะครับ แล้วก็รับ Airdrop AFON ได้ฟรีนะครับ จะได้รับอยู่ที่ ห้า AFON นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ จะได้รับอยู่ที่ หนึ่ง AFON นะครับ ต่อเพื่อน หนึ่ง คนนะครับผม เมื่อเพื่อนทำภารกิจสำเร็จนะครับ เขาจะแจกจ่ายโทเค็นนะครับ ในสิ้นเดือนมกราคมนะครับ กับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆรีบเข้ามารับนะครับ ถ้ารับในช่วงนี้นะครับ เราก็จะได้รับภายในสิ้นเดือนมกราคมนะครับผม โอเค วิธีการรับนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เพราะโทเค็น AirDrop ของ AFON นี่นะครับ ใช้กระเป๋า Waves นะครับ ในการรับ AirDrop นะครับผม เพื่อนๆครับ ผมจะแปะลิงก์รับ AirDrop ไว้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจรับ AirDrop นะครับ ก็สามารถกดจากลิงก์ผมได้เลยนะครับ กดจากลิงก์ผมแล้วนะครับ ก็จะเด้งเข้าสู่หน้า Telegram นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ หนึ่ง AFON นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับ หรือ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เขาจะแจกอยู่ที่ ห้า AFON นะครับ ต่อคนนะครับ ได้รับทุกคนนะครับผม ถ้าเป็นเงินครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ ขั้นตอนในการรับ AirDrop นะครับ ก็ให้เราเข้าไปเข้าไปจอย Telegram เขานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีจอยอยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ จอยไลน์นะครับ เขามีกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารนะครับ ของเหรียญ AFON ได้นะครับผม เพื่อนๆนะครับ ก็กดใน ไลน์ Open Chat นะครับ ก็จะเด้งเข้าสู่หน้า ไลน์ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดเข้าไปจอยในกลุ่มได้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์นะครับ หน้าเพจของเขานะครับ โดยใส่แฮชแท็กตัวนี้นะครับ ก็ให้เรา Copy ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด Facebook เพจเขานะครับ เพื่อนๆก็กดถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดแชร์นะครับ ก็ใส่แฮชแท็กนะครับ แล้วก็แชร์ไปนะครับผม หรือถ้าจากการพลาดนะครับ ก็ให้มาแชร์ที่โพสต์ของเขาก็ได้นะครับ นี่นะครับ โพสต์นี้ก็ได้นะครับผม แชร์ตรงโพสต์นี้ไปอีกรอบก็ได้นะครับ โดยใส่แฮชแท็กของเขานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดตรงคำว่า go นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากรอกอีเมลของเราไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปเช็คว่าได้ติดตาม Telegram เขาหรือยังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กรอก username Telegram ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ กรอก ไอ ดี ไลน์ นะครับ กรอก ไอ ดี ไลน์ ของเราไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กรอกลิงก์ Facebook Profile ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กรอกที่อยู่นะครับ ของกระเป๋า Waves นะครับผม ของกระเป๋า Waves นะครับ ถ้าใครยังไม่สมัครกระเป๋า Waves นะครับ ก็กดตรงคำว่าที่นี่ได้นะครับผม เพื่อไปสมัครกระเป๋า Waves นะครับ การสมัครกระเป๋า Waves นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แค่สมัครผ่านอีเมลนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ มาเอาที่อยู่นะครับ ของกระเป๋า Waves นะครับ มากรอกส่งให้เขานะครับผม การเอาที่อยู่ของกระเป๋า Waves นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับ มุมบนด้านขวามือนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด Copy นะครับ แล้วก็มาวางในช่องส่งตรงนี้นะครับผมส่งไปให้ระบบเขานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการรับ Airdrop AFON นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีลิงก์นะครับ ให้เรา Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนของการรับ Airdrop นะครับ จะได้รับอยู่ที่ หนึ่ง AFON นะครับ ต่อเพื่อน หนึ่ง คนนะครับ ที่ทำภารกิจสำเร็จนะครับผม โอเค ก็เป็นอีก Airdrop หนึ่งนะครับ ที่สามารถรับได้ฟรีนะครับ ได้กันทุกคนนะครับผม ถ้าทำภารกิจสำเร็จนะครับ โอเค วันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ